You always in a mood, fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy club, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง KPFF ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้าแบบดึกมากนะครับ คือแบบประมาณตี 2ได้นะครับ มันก็ไม่เชิงว่าเช้านะครับ ก็ มันไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะมาต่อนิดนึงนะครับ นี่ มีรับของรางวัลเป็นตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวต่างหากนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่เราจะมารีวิวในวันนี้มันก็ต้องเป็นในส่วนของเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่สุ่มไป แพงมากแต่ไม่ออกนะครับ วันนี้เราก็เลยเติมเข้ามาเพิ่มอีก 640 เพชรนะครับ ดูซิว่าเวกเตอร์ที่ดีที่สุดในเกมนั้นมันจะออกยากอะไรขนาดนั้นนะครับ มาเลย 100 เพชรนะครับ นี่ดูความเกลือของมันนะครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ารอบที่แล้วมันไม่ออกดูความเค็มของมัน เฮ้ย ถ้าไม่ออกนี่ไม่ใช่แล้วนะ แพงเกินไปแล้วนะ ดูนะครับ ดูแล้วกันว่ามันแพงขนาดไหน เดี๋ยวผมย่อยหมดเลยนะครับ 7 ครั้ง เอ้ย ออกแล้ว ออกแล้วได้ไอวอลซ้ำด้วย เดี๋ยวผม อะไรดีอ่ะ มันมีของรางวัลอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ของรางวัลนี้ผมก็ได้หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมส่งเข้าห้องแต่งตัวแล้วกันนะครับ นี่ส่งเข้าห้องแต่งตัวให้หมดเลย จนกว่าจะได้นะ รอเข้าไปหลายเพชรอยู่พอสมควรเลย เรียบร้อยนะครับ กดสวมใส่ทันทีสิครับ รออะไร นี่มาดูในส่วนของอาวุธปืนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห อย่างเท่ อันนี้เป็นบวกระยะ 2 บวกแมกกาซีน 1 นะครับ ส่วน ตัว แม็ก7ตัวนี้ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับ จะบวกระยะ 1 บวกแมกกาซีน 1 เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันจะบวก ระยะถึง 2 เลยนะครับ ลดเป็นแม่นยำ อันนี้ลดเป็นความเร็ว reload นะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมแสนแพงของเรานั้นจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราจะซื้อเป็นในส่วนของ M500 ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวกเตอร์มันยังซื้อไม่ได้เนาะ เรา save เงินไว้นะครับ ยิงไปก่อนนะครับ เล่นๆนะ ยิงไปก่อนเล่นๆนะครับ เอ้า โดนหัวเฉย มากันละนะครับ ในตาที่2นะ เราซื้อเป็นเวกเตอร์ได้แล้วนะครับ skin นี้ โอ้โห อย่างเท่ครับ ท่านผู้ชมดู เอฟเฟกต์มันคือแบบ เด่นชัด เห็นชัดเจนนะครับ สีสันสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ถือว่ากระบอกนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ แต่มันไม่ใช่ปืนหลักเนาะ ตาที่แล้วเราแพ้เพราะว่าเน็ตหลุดนะ เดี๋ยวมาดูตานี้กันดีกว่านะครับ ว่าเราจะชนะคืนได้หรือเปล่า มันยิงยากนะครับ คือมันแบบมีกระบอกเดียวไง กระสุนมันไม่รัวเหมือนสมัยก่อนนะครับ โดนหัวเข้าไปหนึ่งดอก จุกนะนั่น จุกพอตัว เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะ โอเค ร่วงไปแล้วนะครับ อันนี้คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหนึ่งตัวนะครับ ยิงร่วงไปนะครับ เดี๋ยวตานี้เราจะซื้อเป็นเวกเตอร์คู่ละกันนะครับ มันจะได้แบบ เข้า step ของมันนะครับ นี่ คือเวกเตอร์นี่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วก็อาจจะไม่คล่องนะครับ ส่วนเวกเตอร์ตัวนี้บวกระยะก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเวกเตอร์ปกติมันก็ต้องเจาะนะครับ โอ้ มันไกลเกินนะครับ มันชาร์จไม่ได้นะตรงนั้น ฝั่งเรามีน้อยกว่านะครับ เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด โคตรเสียดายซื้อปืนคู่มาแล้ว คือแบบศัตรูมันก็แอบไง นั่นนั่นนั่น แล้วก็ยิงมาแบบเนี้ย หัวแตกนะครับ พันเลือดพันหนองก่อนดีกว่า โอเค ยิงร่วงไปอีก เอาเป้ามันล็อกผิดตัว เฮ้ย หัวแตกอีกนะครับ ทำไมหรอ เรียบร้อย สังหารด้วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เก็บไปก่อนเลย ไม่ได้แชมป์มันก็ไม่ใช่แล้วนะ ของออกจะแพง ไม่แรงได้ไง เดี๋ยวเราพรางตัวเป็นพุ่มหญ้าน้อยก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่เห็นตัวศัตรูนะ เฮ้ย แต่เห็นเป้าแดงๆขึ้นตรงนู้น นั่นไง โอ้โห ดีนะศัตรูไม่ยิงสวน โอเคนะครับ ยิงหัวก็พอยิงได้อยู่นะ คือเมื่อตะกี้เราหลุดระยะไปไกลเกินนะครับ ก็ถือว่าเวกเตอร์ยิงระยะนี้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอ้โห เหมือนศัตรูอยากจะเข้ามาชาร์จ เฮ้ยเพื่อน ไม่แบบให้มีฉากระบูบ้างเลยเหรอ มาถึงสักขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวกเตอร์คู่แล้วนะครับ เราก็ใช้เป็น2ปืนไปเลยเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ถือคู่กันนะครับ มาด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นศัตรูเราอ้อมก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราโดนลุมและเละนะตรงนี้ มันมีศัตรูอยู่ตรงนี้นะ เห็นอยู่เมื่อตะกี้นะครับ ไม่ร่วงนะ ไกลเกินตรงนั้น โอเค ร่วงนะครับ คือเวกเตอร์มันต้องยิงหัวรัวๆนะครับ คือท่านผู้ชมจะบอกว่าผมกากก็ได้นะครับ แต่ว่าคือแบบผมไม่ได้จับนานแล้วไง มันก็ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ เอ้า อ๋อ ไอวอ เรียบร้อยร่วงไปนะครับ ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย เกือบร่วงผมเนี่ย เกือบร่วง เรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาสุ่มเวกเตอร์ให้ดูกันแล้วนะครับ ก็ชอบหรือเปล่านะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.